สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เการบสบายดีพี่น้องคือว่ามันอยู่ในซองบาคอนใบเมื่อนี้มื่อนี้ไปเดิไปใช้พ่นตัวพนมือพี่น้องเลยกำลังเศร้าพนกับพี่น้องมนี้คือว่าเขาได้เมนูตําแจ่วพี่น้องเลยกับสมคามหนอดพี่น้องกับเมียสบายดีพี่น้อง กินสมบัติน้ำกันเดินพ่น้องงามเมือนม่นพี่น้องเลยนางูงค่ะเออจะหายใครางซูงมีผักแร่งน้ำพี่น้องผักะแหนแทวาไหพี่น้องซื้อซื้อสมาัาคำมลมาเด้นพี่น้องเดินน้ำลายแตกเลยสินี่น้ำไหน บอนะเสียกำแสงมาเลยบ้นนงมาม่เี่ยมาเชียวมา,ามา <c oughs> มามามาตาลมาเยกินตังโมตังก้อกินกระวยสิไก่อยู่มัเอา้าเขกกินวัวจริงไก่เลยไหมไพคุณจ่ายเยงไงกินบน,นี่ยหน่ยอยากนของน้ เก็บอมากินชมนะทำไว้ใหญกับมากกัน <c oughs> มันตัดออกมาเ่ยเธอนองหัดเลยพอ<ช>ดีเลยะ<ช>บุษยดอกพอดีและ <c oughs> เขดีแหละคอยมากินก้นรอนลยบุยก็ได้มามามาเธอนงหัดไอ้คำแซงทคนกลอลังสิมาเนวะ้า <c> ฮ <oughs> ะ <c oughs> อแล้ว <c oughs> กินบดตินี่มั้งพอดีขีแต๊กนี่ก็จอมยังมึงจัดให้เลยเนาะโอ้ยเทจะบ่มีนะเดี๋ยวหอมใหญ่หอมแดงมามาสูดสูดกินเลยจะนั่งก็งูเห่ามาสวบเอาทั้งรางใชบรรยากาศลางบานลานวิวพี่น้อะสบายดีเ้อฟซสบายดีกันม่เน้นนิติเอฟซีคัง่วเอฟซีย่สิริเนาะ ไปดีพี่น้องทำแสงทำแสงคนโกรดด้อพี่น้องเนาะขึ้นซีจืรหน่อยแสงกบแสงบานหน้ามอนี่มันต้องเนาะออมใหญ่เนาะยายเฉลี่เห็นเอาอันนั้นที่มาอันนี้มาทำลบโกบิที่นี่เฮ้ยมันเป็นธรรมชาติดีเนาะพยายามมันงเหรอผักนางเงียงน้ำเนาะผักแทมนึ่งมึงเคยกินมัใส่กดชีกไก่บอ สียีได้เดยอนายแซงเดือน,นมุงยานาะสิววน้นถืนถืยาดีเลยกล้องมังรัดใสทิ่มนงรัดเยน่แมนเว้คุณถึงยาดียาดีอย่างนะนะั้ยาดีมิโกยาดีมิโกพาดมื <c oughs> อแดงกัดันกินยานละายบ้เสียนาลายแตกน้เลยกินยาอยังยากระเพเาะเนี่ยตัวไม่ถ่าคลาย บุยูได้นอนบดมือบดคือา่ะผิดละเธออืมอละเดเ๋ยวมาเดินจ้านี่บ่ใหมอืมอะไรใหม่ใช่เลยไม่คือสลัดมะนาวเลยปิดใหม่เอ้าทิดังหมดละ่ามนทีไทยไทยตะเึงรีบเปิดใหม่ห้องเอาห้องเออยู่ใส่ใหม่นี่เนาะ ตัวเ้าเปิดเลยฮ้ยมันดับเองบ่มันดับเองมันเป็นเบิร์ดโอ้สาดอยู่มันก็เป็นมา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 ยามันต้องยาวนะมันมัมีขีดเฮ้ยอืมันมดมีขีวัไปใช้พี่น้องเางไรคนกำลังเศร้าไม่เงี้ยเมนต้าคบเอาอ่านแม่งนะมั้ยไม่เงี้ยเมนบี่มันกระเบื่อกระบี่กระเบื่อมันจะปีกง่ายเออบ้านมันก็เมนกบีนี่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 มันกบีบางปอเมนกระบี่เออมันกระบี่มันกระเบื่อมันกับ บางเว้ยมังปะฮะมังปะโคตรอร่อย่ะมันกินใท่นี่เนาะนี่เดี๋ยวไทมั้งมันเขากันบีวะองมึงกินบเอ็นบ่าเบาาเรากินนอะมาขามกับหัวชิงไข่เนาะพี่นองเนาะถ้าที่นี่นะน ลองดูมีอใครล้างบาตรบ้างล้างใครปูเองปูกแล้วปูกไได้ยินเนาะแต่ <c oughs> จริงผมแมนเปล่าจะไปปูกไป,ถปแถวบ่แต่งปลูกผิดโกมาไปเด้อโมฮุงกับเป็นบริทางเอา้าคันทางเอามาสีามาก่านี้เอ้าแบบบริ บอระบัดเอามันจะสุดยอดพี่น้องเอ้ยคขวบตัวหูเห่าจะมันมาเลยใช่ไโย้วเงินมัน้นยังเงินตีรีขอยเงินอีรีแบบว่ามันเห็ดจากสีจากสีเงินไม่มีค่าบ่มันเห็ดจากสีขอแบบอีดามือนไม่ออกมือนั้นงูเขามาเหือนพี่น้องเอ้ยงูเห่าถ่ายได้แค่คลิปหนึ่งหูเห่าขอถ่ายงูเห่าเขามาเหือนมันใหญ่มันตอนมันเป่าเพราะว่าร่างบานมันหกไล่พี่น้องมันระแวงล่างอยู่านี้มึงบอก ลูกมันมาเล็กตนนัวนเนาะยังมันมาสวบกับทั้งล่างแม่มันเปทันมาเนี่ยลูกมันมาก่อนมันหกมันจะหนี่อีกแล้งเันจะกระเจ้าทิ่งยังไงเอาไปได้ได้ข่าได้ฮะบริษัทไล่ไปไล่มุ่งตรงกูเบิรงดีส์ว่างเลยพี่น้องก็น่ากินกระปุกสิบหกข้าก่อน เดูตรไหมสูตรไหมจะได, invent, ด้บาษาเรากินกูเห็นบาษากินกันนบาน้าบรล่มีได้ดิมันก็แค่กับตั้มโหลดกินโหลดมันมอดแสดงว่ามันหมอนเองมั่นเด้อพี่น้องกันเสียงกัะขาได้ห้ายอนว่าโทรศัพท์มันบุดี ไม่เดีเลยเนาะี่แล้วก็ไปแล่นตยบานเด้อไปไปไปออกกำลังเจ็ดแปดโมงไปเต้บานนะฮาเนาะทั้งคนเตยใช่านกันไปเต้ต่อปะเตยนั่แหละกันเงีนเขาเตยอไรบ่มีไพต่อคำแซงซิปเออเดีโล dương tê và chỉ bấm lơ đại gì Đúng mà nhiều chưa? bừng bên vừa đâu thì mà? Đẹp không mai gần Mua nhỏ, nhỏ cái kiểu mà sẽ hình chân đại nó <laughs> Tê bàn tê tỏ Tê bùn tì gắn Đấy bớt <laughs> Đấy bớt หมูเลือเขามาสวบแอลเลยเว้นกั้มเลยมือนมันกะนันทีเอามาขอมังงนมกินมงกินน้ำรออกกินนพนาเนาะอยากได้สิดึงลีปให้บงก่อนมึงกินีก่อนอไปอยู่บ่เด้อพ่นงเนาะซอยบ่งซอยแส่เด้อเนาะ พี่น้องเอฟซีเขาเป็นกำลังใจเขาตลอดได้เป็นเบิรงเขาตลอดกินต้นได้นั่นะคำไว้กินคือมูกินผัดว่าพี่สิแฉ่งกันแต่ว่าคลิปได้มีคำแฉ่งกินแหละใบอยากเบิรงแฉ่งกินเสียงดังคือมูผีดว่ากินในมันได้อัธรรถพี่น้องกินในมันกินในมันแสบนะ

เดี๋ยวสองเลยเดี่ยวสี่แปลว่ามากมากี่ประตูอีได้งูนี่เรางอนใช่ไหมเงืองงูครับวาเห็นออกมาเนาะพี่น้องออกมาว่าคลายประตูล้างบ้าตรขึ้นในรอยขึ้นอย่งออกมาวันนี้เห็นประตูคล้ายไว้ครับมีแมวนั่มนะแมวอยู่ข้างประตูเดี๋ยวกับแมวบ่าเออมันเผ็ดมันเผ็ดมันเป็นมันเป่ามันมันเป่ารูมอ่ะมันเป่าอย่างคนทำลายขั้นคนสิยแต่ตาบอด จะเป่าแบบไหนก็ได้อันยุบานคันโวนไดกเขาเป่าน้ำลายมันคือเป่าน้ำคนเผาคนแก่บ่หมอเราหมอเป่าหมอเป่าผิดหมูโดยเฉพาะเอาไปทำใจหนิส่งอ่างให้คักเลยค่าคุดค่าคานย่อนเปื่อยขาดนีเน้อง Sữa đáy nổi phốn á Sữa đáy đáy tới màn nồng mì mặt đĩa bớt hàn lắm Mì mặt đĩa là thèm Còn đây là bạn bản đúng không? Khám cái này là bạn, bản Cốc như nạ bản thôi Xem bài Chèo đi Nạ bản đi quả Chèo ra nạ bản đi Chứ mới lẻ này Ai thì <laughs> cho hóng nạm vầy nó Chị nói Nó có nó lọc vầy ทำไมเสิยแซ่กะแจไว้หวของหนาเขาอ้อยเข่าผู้เดียวเวลากำแซงกปวดกระยามัอมาพ่ายอยู่ยรังบ้านผู้ดีงูคบกุนเนี่เออป้าจะร้องรังบ้านห้าหกน้องๆเอาหัวมูบลงมาเดียวกับผู้เฮนไพ่อะไรงูตอดมาเดียวแต่บอกกระลับตาไว้บม่มีบม่มีผูเฮนหรอกผู้เฮนไพ่เข่าเลยวะเอียงแฉพี่น้องเนาะที่ได้เบิดก่อนเนาะบุคคลประสิทธิ์เบิด์ตสำนักนี่ คือว <Ừ S 1> ่าแซ่บคำตอาคำแซ่บมากๆคบบดอ๊แ <Find> ซ่บพี่น้องเลยเมนูันนี้พ้อมบบริเวณใช้นะพี่น้องฝนกัดมันเหมยอยู่กันเนาะตกสิไปกัสไปอันนั้นมั่แรงไปกินหรือแป้งเนาะแป้งบอลลึกลือปีกจีนลึกปีกนหรอเออไหนแตงโมว่ากินบรซองยางมันง ซอ่อยังนั้นกินเอาไหมสายกินหรืออ่ะเงินก็นเลิกบ่ดเงินทันเขาไปยืมเขาก่อนแต่อาทินี้บ่าบ่ปผู้มีเงินพี่น้องเอ้ยอยากกินนั่นกินนี่บ้มีเงินทางยาปากมันบมีเงินอยู่แต่ใจใจมันยากกว่าแฉพี่น้องปั่นละบุกหอซะพี่น้อง ดูใหญ่เออ,อ,อสิอ,อีกมาขักเลยเน,น,นาะกินหอมซสิร์ฟเหมือนอากินไหมครัมืันนี้จุ๊บซุดเกียมื่นข้าวใบบัซื้อมาขอนยินเนาะสบายซื้อมาขอให้กินใช้มาขอปนแล้วก็ขอเนาะเอ้ามาขอมาบางไม้ทุกชนิดเราซื้อให้กินเลยปลาอย่าสิริความแล้วความ,มาาแล้วอืมความแล้วนี่แหละผัวตับไปกินเพิ่องเลยเรียซอกเพิ่องเลยสุดยอกเราได้ผัวตับไปกิน เออโดนโดนเห็นในกินเธอหนึ่งเยนกระติดใจโดเด้าเว้ยอันนี้ดอกมันเป็นอะกินนะฮะพ่อคูบอกยาเ็นยังให้เมียกินเมียมักเรียดถวยพี่น้องเ่งหัวเฮงยาวแล้วมันเยงเคือแบบเป็นเห็ดใ้กินอาวพายเห็ดเล่าพายเหตุคอยนี่ขยงแท้คือเตคือเตะทำไมยัง มี่เรียกถ้วยอีพี่ในการที่จบสินไวเพียงสันีิษฐานพี่น้องไปกำลังตื่นบัดคิดว่างู่แช่ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีมงานพวกเราเน่เด้อพี่น้องได้บัดสุขสุขคนนั่นแหละเด้อชอบฟุ้ยินดีเมื่อวานเข้ามาถ่ายคลิปคิดสมครามท์นะพี่น้องเนาะเข้าไปใส่เนาะเข้าไปใส่ก็คิดว่าเวลาว่างก็เลยคิดฮอดเอฟซีพี่น้องเลยคิดฮอดเออเอฟซีเนาะพอได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องเลยจได้ก็อ่านคอมอันโซยเมนในเด้อพี่น้องเลยหรือว่าสู้ๆบ่ สบายดีบ่ยังก็ว่าไปนะพี่น้องนะพอมีกำลังใจเหตุคลิปต่อไปอ่นะพี่น้องเลยสำหรับอีพีนี้ก็สิบมิยยังร้ายพี่น้องเดี๋ยวอำลาภาจากกันในเพจชมีเดอพี่น้องบ๊ายบายขอบใจว่าทุกคนเด้อท,ที่ติดตามพับพ่อตจนจบ